มาดูเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยาในประชาชนคนไทยกันบ้างวันนี้ทางด้านของคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะโดยศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาภาคใต้ร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ร่วมกันทำ เอ็ม โอ ยู ความไม่ปลอดภัยด้านยาในพื้นที่ภาคใต้ค่ะกับภาคีเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคในภาคใต้เพื่อสร้างความยั่งยืนในการเฝ้าระวังและก็พัฒนาระบบขายยาของภาคใต้ ซึ่งวันนี้ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะได้มีการลงนามความร่วมมือดังกล่าวนะคะเกี่ยวกับด้านยาในพื้นที่ภาคใต้กับภาคีเครือข่ายองค์กรผู้บริโภคในภาคใต้ค่ะโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรฉัตรชัยวัฒนาภิรมย์สกุลรองคณบดีคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เป็นประธานในพิธีลงนามความร่วมมือโครงการพัฒนาเครือข่ายจัดการความไม่ปลอดภัยด้านยาในพื้นที่ภาคใต้ค่ะเพื่อสร้างความยั่งยืนในการเฝ้าระวังและก็พัฒนาระบบยาของภาคใต้โดยมีดอกเตอร์เภสัชกรหญิงอุศนีตัวแทนคณะกรรมการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาภาคใต้ค่ะแพทย์หญิงชโลมเกตจินดาที่ปรึกษาเครือข่ายหลักประกันสุขภาพประชาชนภาคใต้ร่วมกันลงนามซึ่งมีเจ้าที่เครือข่ายเภสัชกรเจ้าที่อสมและก็ตัวแทนภาคีเครือข่ายเข้าร่วมกว่า สามสิบ คน ทั้งนี้ศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาภาคใต้ค่ะถือเป็นจุดเริ่มต้นความร่วมมือเพื่อพัฒนาระบบยาในพื้นที่โดยภาคีตามบริบทพื้นที่และก็เป็นการต่อยอดจัดการความรู้ของภาคีความร่วมมือในการดำเนินงานของศูนย์ให้เกิดการขยายผลปฏิบัติงานในระดับพื้นที่สู่ข้อเสนอนโยบายในการดำเนินงานของศูนย์ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ซึ่งความเข้มแข็งของศูนย์นี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบทางด้านเงินทุนการบริหารจัดการแผนรวมถึงการมีส่วนร่วมของเครือข่ายเป็นโครงสร้างคณะกรรมการศูนย์สร้างกระบวนการทำงานเพื่อเสริมความเข้มแข็งของเครือข่ายโดยมีระบบการสื่อสารระหว่างกันการต่อยอดในเรื่องของสาธารณะอย่างเข้มข้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงรวมถึงการเรียนรู้ในการดำเนินงานแก้ไขปัญหาการพัฒนาเรื่องของระบบยาระหว่างเครือข่ายในภาคใต้ร่วมกัน ซึ่งจากผลสำรวจปัญหาการใช้ยาในกลุ่มวัยรุ่นนะคะซึ่งเป็นผู้ป่วยเรื้อรังกว่าร้อยละ สี่สิบเจ็ด พบว่ามีปัญหาการใช้ยาตามสั่งไม่ได้รับยาที่ควรจะได้รับและเกิดอาการไม่พึงประสงค์แล้วก็ปัญหาการใช้ยาฟุ่มเฟือยซึ่งทางการแพทย์เรียกว่า โพลีฟาร์มาซี หมายถึงการใช้ยามากกว่า ห้า ชนิดขึ้นไปในการรักษาคนคนเดียวโดยหนึ่งโรคนะคะไม่ได้ใช้ยาเพียงชนิดเดียวซึ่งในอนาคตเพราะว่าประเทศไทยจะเป็นสังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แบบคือประชาชนอายุมากกว่า หกสิบห้า ปีมีจำนวนเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งหมดทำให้กลุ่มผู้สูงอายุเป็นกลุ่มเป้าหมายสำคัญของการจัดการปัญหาการใช้ยาไม่สมเหตุสมผลและก็ในกลุ่มประชาชนทั่วไปจะพบปัญหาการใช้ยาฟุ่มเฟือยได้แก่กลุ่มยาแก้ปวดและยาฆ่าเชื้อร่วมเป็นปัญหาการใช้ยาไม่ถูกต้องและยาที่เหลือใช้ที่ประเทศสูญงบกว่า สองพันสามร้อย ล้านบาทต่อปีซึ่งเป็นข้อมูลจากสำนักยาและเวชภัณฑ์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของตัวแทนคณะกรรมการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยาภาคใต้ค่ะ
การเข้าใจผิดเนี่ยมีมากมายนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยเข้าใจผิดโดยที่ไม่ทราบว่าตัวเองเข้าใจผิด นะคะ ไม่ทราบว่าตัวเองใช้ยาอะไรอยู่ก็มีเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น การใช้ยายาสามัญชื่อเดียวกันเนี่ยค่ะ แต่กินหลากหลายยี่ห้อ เพราะเข้าใจว่ายาคนละตัวกัน เพราะไม่ทราบว่าชื่อยาสามัญนั้นคืออะไร ส่วนหนึ่งน่ะเราอาจจะต้องชี้แจงประชาชนให้เข้าใจ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยต้องปรับและแก้ไขในเชิงระบบ ยกตัวอย่างเช่น ที่ซองยานั้นน่ะต้องเขียนชื่อยาสามัญให้ชัดเจนนะคะ บวกกับ บุคลากรสาธารณสุขจะต้องเน้นย้ำด้วยว่านี่คือยาอะไร มีข้อบ่งใช้อะไร และไม่ควรจะกินซ้ำซ้อน หรือกินแล้วมีการตีกันกับยาตัวอื่น บางครั้งการตีกันของยาเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะยากับยา ยังมีการตีกันระหว่างยากับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีการตีกันระหว่างยากับโรคด้วย สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือบางครั้งเนี่ยคนกินยารับประทานยาอย่างไม่สมเหตุสมผลด้วยเหตุผลที่ต้องการที่จะแก้ความกังวลด้วยนั้น ปัญหาพวกนี้ค่ะมันโยงใยซึ่งกันและกัน ถ้าเราเข้าใจถึงรากของปัญหาที่แท้จริง จะทำให้เราแก้ไขปัญหาได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น ต้องตรวจสอบว่ามันมีการปนเปื้อนอะไรนะคะมันบางบางตัวก็จะมีการปนเปื้อนเรื่องของสเตียรอยด์อยู่ได้ ยาบางตัวเนี่ยซ้ำร้ายกว่านั้นอีก มันไม่มีการขึ้นทะเบียนเลยว่าง่ายๆก็คือเป็นยาผิดกฎหมายปลอมชัดเจนเลยค่ะ ผิดกฎหมายอย่างชัดเจนเลยนะคะ ก็คือไม่สมควรจะใช้อย่างยิ่ง ที่ประชาชนเข้า เข้าถึงยาพวกนี้ได้ง่ายมากๆนะคะ จากจาก การการซื้อขายในชุมชนโลกออนไลน์ก็มีเยอะค่ะ เรื่องแบบนี้เราต้องใส่อาวุธทางปัญญาให้กับประชาชนว่าอย่าอย่ามาซื้อใช้ อย่ามาใช้เองโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ทำความเข้าใจหรือศึกษามันอย่างเพียงพอ ถ้าพบเนี่ยแจ้งอย.ได้ และถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องยากลุ่มนี้นะคะ ให้มาถามผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าจะเป็นเภสัชกรในโรงพยาบาล เภสัชกรตามร้านยา เภสัชกรในกระทรวงสาธารณสุข อาจจะเป็นสสจ.ของแต่ละจังหวัดก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ